สวัสดีครับ ผมนายอานนท์บุญมาครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการตรวจวัดเสียงและการสั่นสะเทือนครับ เนื่องจากว่า ในสถานที่ปฏิบัติงานนะครับ ถ้ามีเสียงที่ดังเกินไป หรือเสียงที่ดังจนเกินมาตรฐาน EAA กำหนดนะครับ จะส่งผลให้ผู้ปฏิบัติงานในอาคาร หรือว่าในโรงงาน หรือในโรงเรียนหรือในโรงพยาบาลนะครับ เกิดการทำงานได้อย่างไม่เป็นประสิทธิภาพครับ ทางวันมอร์ลิงจึงได้ให้บริการตรวจวัดคุณภาพเสียง และช่วยในเรื่องของการแก้ไขปัญหาเรื่องเสียงอย่างเป็นระบบ เพื่อสิ่งแวดล้อมที่ดีในการทำงาน และลดผลกระทบต่อบริเวณโดยรอบ หากโรงงานหรือบริษัทใดอยู่ใกล้กับชุมชน อันนี้ผมอยากจะแนะนำให้ลองไปตรวจเสียงหรือแรงสั่นสะเทือนดูครับ การตรวจวัดเสียงและแรงสั่นสะเทือนสามารถตรวจวัดได้หลายสถานที่มากๆครับ ขึ้นอยู่กับตามวัตถุประสงค์และความต้องการในการตรวจวัด สถานที่หลักๆที่จะตรวจจะมีด้วยกัน 4 สถานที่ครับ สถานที่แรกนะครับ โรงเรียนหรือมหาวิทยาลัย 2. สนามบินหรือท่าอากาศยาน 3. พื้นที่อุตสาหกรรม 4. โรงพยาบาล บริษัทวันมอร์ลิงของเรามีการบริการรับตรวจเสียงและการสั่นสะเทือนทุกพื้นที่ เรามีทีมงานที่พร้อมให้ทั้งคำปรึกษา และผู้เชี่ยวชาญในการตรวจวัดเสียงและการสั่นสะเทือนครับ บริษัทของเรายังได้รับการรับรอง ISO 9001 และ 14001 มีมาตรฐานระดับสากลดำเนินการถูกต้องตามกฎหมายทุกขั้นตอนตรวจสอบได้อย่างตรงไปตรงมาครับ สามารถติดต่อมาที่บริษัทวันมอร์ลิงจำกัดนะครับ ได้ทางแฟนเพจ Facebook ครับ Instagram หรือแม้แต่ Twitter และ TikTok ครับ หรือถ้าจะโทรมาเบอร์ตรงที่เบอร์ 083 442 5666 อานนท์ยินดีให้บริการและให้คำปรึกษาด้วยครับ ขอบคุณครับ
บริษัท วันมอร์ลิงค์ จำกัด รับกำจัดกากอุตสาหกรรม และให้บริการขนส่งกากอุตสาหกรรมทุกประเภท มีมาตรฐานบริการถูกต้องตามกฎหมาย มีคุณภาพและใส่ใจงานบริการ One Stop Solution คุยที่เดียว การันตีจบทุกงาน เลือกวันมอร์ลิงค์ค่ะ